สหรัฐนั้นขู่ถึงขั้นจะทิ้งบอมบ์ อิหร่านก็บอกว่าจะตอบโต้อย่างสาสม
ก็เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะครับ ประการหนึ่งก็เนื่องมาจากว่า ผู้นำของประเทศก็คือประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะฮะออกมาพูดเรื่องของการบอมอิหร่านนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะฮะ ปกติแล้วผู้นำของประเทศจะไม่พูดในลักษณะอย่างนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศแรกที่เข้าไปพัฒนาเรื่องของนิวเคลียร์ของประเทศอิหร่านก็คือสหรัฐอเมริกาเอง นะครับ แต่ว่าอิหร่านก็อ้างนะครับว่าตัวเองเนี่ยพัฒนา นิวเคลียร์เพื่อสันตินะคือใช้พลังงานนิวเคลียร์ ในเชิงของพลเรือนนะแต่ว่าทางทรัมป์เนี่ยนะฮะบอกว่าไอ้ข้อตกลงที่ทำกัน ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยมันเป็นข้อตกลงที่อ่อนมาก พูดง่ายๆก็คือทรัมป์ต้องการที่จะหยุดยั้งการพัฒนาแทบจะทั้งหมดของของเรื่องของนิวเคลียร์อิหร่าน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอิหร่านจึงจึงไม่ยอมไงฮะ วันนี้เมื่อสหรัฐอเมริกาเห็นจังหวะโอกาส อย่างนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจึงไม่ปล่อยให้หลุดมือ พยายามที่จะทำทุกวิถีทางข่มขู่ นะยื่นคำขาดยื่นคำขู่ต่ออิหร่าน
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ตั้งแต่ช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะ ที่เราเห็นสหรัฐนั้นขู่ถึงขั้นจะทิ้งบอมบ์ อิหร่านก็บอกว่าจะตอบโต้อย่างสาสมนะคะ นาทีนี้เป็นวาทกรรมที่ตอบโต้ระหว่างกัน แต่อาจารย์สราวุธประเมินว่ามันเข้มข้นหรือว่ามันมีดีกรีที่รุนแรงขึ้นขนาดไหนคะ ในช่วงที่ผ่านมาเรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขามีประเด็นเรื่องของการเจรจานิวเคลียร์ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถึงขั้นขู่ที่จะทิ้งบอมบ์ขู่ที่จะทิ้งระเบิดค่ะอาจารย์
ครับก็เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะครับ ประการหนึ่งก็เนื่องมาจากว่า ผู้นำของประเทศก็คือประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะฮะออกมาพูดเรื่องของการบอมอิหร่านนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ปกตินะฮะ ปกติแล้วผู้นำของประเทศจะไม่พูดในลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้มันก็เลยทำให้ สำนักข่าวต่างๆเนี่ยนะฮะก็ห่วงกังวลนะครับว่า สถานการณ์การเผชิญหน้ากันระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามข่าวก็คงจะเห็นนะครับว่าทรัมป์เนี่ยออกมาให้เวลา กับทางอิหร่านเนี่ยประมาณสองเดือน นะครับ เพราะฉะนั้น สถานการณ์ช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่หลายฝ่ายก็ติดตามนะครับ แต่ว่าถามว่า สหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยมีปัญหาอะไรระหว่างกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะปัญหานิวเคลียร์หรอกครับนะมีอยู่สักประมาณ สองสาม ปัญหาที่ผมคิดว่า เอ่อเราอาจจะ ย้อนกลับไป ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ประการแรกเลยเนี่ยนะผมคิดว่า อิหร่านเป็นประเทศเดียวในขณะนี้ของตะวันออกกลางเนี่ยนะครับที่ ลุกขึ้นมาต่อต้านอเมริกันนะคือคือถ้าหากว่าเราแบ่งกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางตามพฤติกรรมระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะคุณกีตาร์ครับเราก็อาจจะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มด้วยกัน นะกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่โปรสหรัฐอเมริกา ในตะวันออกกลางเนี่ยประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่โปรสหรัฐอเมริกา นะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เป็น moderate camp นะฮะเป็นสายที่อยู่ สายกลางนะครับ คือสหรัฐอเมริกาทำอะไรดีก็สนับสนุนนะแต่ว่าถ้าสหรัฐอเมริกาทำอะไรที่ไม่ดีต่อภูมิภาคต่อความมั่นคงต่อเสถียรภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางกลุ่มประเทศเหล่านี้ก็จะออกมาต่อต้านนะครับแต่กลุ่มที่สามเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็น anti อเมริกา นะครับคือสหรัฐอเมริกาจะทำอะไรก็ตามดีหรือไม่ดีเนี่ยนะฮะกลุ่มประเทศนี้เนี่ยนะฮะก็จะต่อต้านอเมริกานะครับและแน่นอน ประเทศที่เป็นหัวหอกสำคัญในการต่อต้านสหรัฐอเมริกาก็คือประเทศอิหร่านนะครับแล้วอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ย่ำแย่ระหว่างกันมานับตั้งแต่หลังการปฏิวัติอิหร่านในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ก่อนหน้านั้นอิหร่านเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา นะครับช่วยกัน ดูแลภูมิภาคตะวันออกกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยจากคอมมิวนิสต์นะแต่ว่าหลังการปฏิวัติอิหร่านในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี่ยมันก็นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แตกร้าวนะเกิดเหตุการณ์หลายอย่าง นะครับ ในช่วงนั้นซึ่งทำให้ทั้งอิหร่านและก็สหรัฐอเมริกาตัดความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันนะครับมีการทำสงครามตัวแทน อย่างเช่นสงครามอิหร่านอิรักแปดปีเนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาก็ทำสงครามกับอิหร่านผ่านประเทศอิรัก นะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ก็ย่ำแย่เรื่อยมาในสายตาของสหรัฐอเมริกาอิหร่านคือ Rogue State คือประเทศที่เกกเมเรเกเรที่สหรัฐอเมริกาต้องพยายามที่จะ ปรับเปลี่ยน นะครับอันนี้เป็นปัญหาแรกนะปัญหาความสัมพันธ์เลวร้ายยาวนานระหว่างสองประเทศนี้นะประการที่สองเนี่ยนะฮะคือปัญหาเรื่องของปาเลสไตน์ นะครับคือโครงสร้างนโยบายต่างประเทศของ อิหร่านเนี่ยนะฮะรวมถึงตัวบทรัฐธรรมนูญด้วยเนี่ยนะฮะ ของประเทศอิหร่านเนี่ยให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เราจึงเห็นอิหร่านเนี่ยให้การสนับสนุนปาเลสไตน์นะฮะพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลืออย่างเช่นกรณีของสงครามกาซาเนี่ยเราเห็นอิหร่าน สนับสนุนกลุ่มฮามาสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะพูดง่ายๆก็คือสนับสนุนการปลดแอก ปาเลสไตน์จากการยึดครองของอิสราเอล นะฮะแล้วอิสราเอลเราก็ทราบดีว่าเป็น พันธมิตรกับสหรัฐอเมริกานะเพราะฉะนั้นเมื่ออิหร่านมีปัญหากับอิสราเอลเนี่ยนะฮะก็แน่นอนย่อมมีปัญหากับสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับอันนี้ประการที่สอง นะครับแล้วประการที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของปัญหานิวเคลียร์ นะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศแรกที่เข้าไป พัฒนาเรื่องของนิวเคลียร์ของประเทศอิหร่านก็คือสหรัฐอเมริกาเอง นะครับแต่ว่ามัน เริ่มต้นในช่วงที่สหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันนะหลังการปฏิวัติอิหร่านเนี่ย อิหร่านก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะพัฒนาเรื่องของ นิวเคลียร์ของตนเองมาเรื่อยนะครับแต่ว่าอิหร่านก็อ้างนะครับว่าตัวเองเนี่ยพัฒนา นิวเคลียร์เพื่อสันตินะคือใช้พลังงานนิวเคลียร์ ในเชิงของพลเรือนเป็นไฟฟ้าอะไรต่างๆนะผมไปที่ประเทศอิหร่านมาเมื่อช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่าที่นั่นเนี่ยใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อผลิตไฟฟ้านะแล้วก็ ประชาชนคนอิหร่านก็อยู่อย่างสบายนะครับไม่ต้องไปจ่ายเงินจ่ายทองอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะน้ำมันของประเทศอิหร่านยิ่งถูกไปใหญ่ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่ขณะนี้เนี่ยคือปัญหาเรื่องของ นิวเคลียร์ นะฮะคือคือผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันถูกเรสขึ้นมานับตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ ต้นศตวรรษที่ยี่สิบอ่ายี่สิบเอ็ด นะฮะช่วงนั้นเกิดสงครามอิรักด้วยนะใกล้ๆสงครามอิรักทางอิสราเอลเองก็ก็ชูประเด็นเรื่องของนิวเคลียร์อิหร่านขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะกดดันให้สหรัฐอเมริกาบอกว่านี่คือ ภัยคุกคามสำคัญของภูมิภาคตะวันออกกลาง นะฮะแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็กดดันอิหร่านหนักเลย นะฮะเพื่อที่จะให้อิหร่านเนี่ยยกเลิกโครงการพัฒนานิวเคลียร์ของตนเองนะครับแต่ว่า อิหร่านเองเนี่ยก็ก็พยายามที่จะบอกว่าตัวเองไม่ได้ผลิตอาวุธนิวเคลียร์นะผมเองก็ไปคุยกับนักการศาสนาของประเทศอิหร่าน หลายครั้งนะฮะถามตรงๆเลยว่าอิหร่านต้องการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ นะปรากฏว่าคำตอบที่ได้ก็คือว่า นักการศาสนาซึ่งเป็นผู้นำระดับสูงของอิหร่านเนี่ยเขาก็อธิบายบอกว่าการ พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ อนุมัติในหลักการทางศาสนาอันเนื่องมาจากว่าถ้าหากว่ามันเป็นอาวุธนิวเคลียร์และเอาไปใช้เนี่ยมันจะทำลายสิ่งแวดล้อม นะศาสนาอิสลามไม่ไม่ยอมรับการทำลายสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็จะทำให้ เกิดการฆ่าล้างชีวิตมนุษย์จำนวนเยอะมากนะเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยอิหร่านไม่ต้องการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ นะเพียงแต่ว่าสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยหวาดระแวงสงสัย และก็ไม่ต้องการให้อิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ อยู่ในครอบครองเรื่องนี้จึงเป็นปัญหาคาราคาซังตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาจนทำให้ประชาคมระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติมหาอำนาจตะวันตกเนี่ย เข้ามาพยายามที่จะพูดคุยกับอิหร่านนะแล้วก็นำไปสู่การทำข้อตกลง นิวเคลียร์ ระหว่างอิหร่านกับประชาคมโลก ประเทศมหาอำนาจในยุโรปรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยในปี สองพันสิบห้า นะครับแต่ว่าปรากฏว่า
ค่ะ
พอทรัมป์ขึ้นมาสู่ ตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสมัยแรกเนี่ยนะฮะในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นปีหนึ่งไม่ถึงปี สองพันสิบแปด เนี่ยทรัมป์ก็ฉีกข้อตกลง เจ ซี พี โอ เอ นะฮะเป็นข้อตกลงนิวเคลียร์ที่ทำที่ทำกันมานะฮะแล้วหลังจากนั้นทรัมป์ก็ใช้วิธีที่เรียกว่า maximum pressure ใช้มาตรการคว่ำบาตรอย่างเข้มข้นต่อประเทศอิหร่าน นะฮะจนทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอโจไบเดนเข้ามาสู่ ตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะโจไบเดนก็พยายามที่จะริเริ่มสาน การพูดคุยเจรจาเพื่อที่จะแก้ปัญหานิวเคลียร์เอาอิหร่านเข้ามาในข้อตกลงนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับนะจนกระทั่งมาถึงยุคเนี้ยนะครับยุคของทรัมป์สองเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้มีปัญหานะแล้วที่มีปัญหาเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดขึ้นจาก
ค่ะ
ความ ต้องการที่แตกต่างกัน นะอิหร่านเองเนี่ยมองว่า ตัวเองได้เข้าไปสู่ข้อตกลงนิวเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะมีการทำข้อตกลงแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ละเมิดข้อตกลงก็คือสหรัฐอเมริกาเอง นะฮะแต่ว่าทางทรัมป์เนี่ยนะฮะบอกว่าไอ้ข้อตกลงที่ทำกัน ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยมันเป็นข้อตกลงที่อ่อนมากนะฮะคือพูดง่ายๆก็คือทรัมป์ต้องการที่จะหยุดยั้งการพัฒนา แทบจะทั้งหมดของของเรื่องของนิวเคลียร์อิหร่านในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปฟังทรัมป์ในยุคแรกเนี่ยนะสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าไม่เฉพาะเรื่องนิวเคลียร์แม้แต่ขีปนาวุธที่อิหร่านพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็ต้องถูกจำกัด นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอิหร่านจึงจึงไม่ยอมไงฮะ ไม่ยอมที่จะไปเจรจาโดยตรงหรือ direct talk กับสหรัฐอเมริกาเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าหากว่าไป ไปไปเจรจาโดยตรงกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็จะจะใช้ เครื่องมือทุกอย่างมากดดันแล้วก็ สั่งการให้อิหร่านทำทุกอย่างที่อิหร่านไม่ต้องการอย่างเช่นเรื่องของกรณีของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ เรื่องของขีปนาวุธเรื่องของกลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรกับ อิหร่านอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยผมคิดว่าอิหร่านก็ก็ไม่ยอมหลังจากที่สหรัฐอเมริกาส่งจดหมาย ชวนให้อิหร่านเนี่ยมามาเจรจานะฮะแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยผมคิดว่าสหรัฐอเมริกากำลังประเมินอยู่นะเพราะว่าอิหร่านเนี่ยได้ส่ง จดหมายนะฮะได้ส่ง ได้สื่อสารกับสหรัฐอเมริกานะบอกว่าอิหร่านต้องการ indirect talk นะคือการพูดคุยเจรจาทางอ้อมนะครับ ตัวกลางไกล่เกลี่ยนะแล้วตัวกลางของอิหร่านที่เสนอเนี่ยนะก็คือประเทศโอมานนี่คือสถานการณ์ที่ผมอยากจะสะท้อนให้พวกเราเห็น เป็นภาพรวมก่อนนะครับ เปอร์ชิคียอนซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะก่อนที่จะขึ้นมาสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยแกก็สัญญาเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ นะแล้ววิธีการเดียวที่ อิหร่านจะแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจของตัวเองได้ก็คือการ การปลดแอกการ sanction จากโลกตะวันตกจากสหรัฐอเมริกา นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อสหรัฐอเมริกาเห็นจังหวะโอกาส อย่างนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจึงไม่ปล่อยให้หลุดมือพยายามที่จะทำทุกวิถีทางข่มขู่ นะยื่นคำขาดยื่นคำขู่ต่ออิหร่าน นะครับเพื่อที่จะให้อิหร่านเนี่ยมาทำข้อตกลงระหว่างกันนะครับแต่ว่าเราก็ทราบดีว่าอิหร่านไม่ไม่ตอบตกลงนะฮะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่นำไปสู่ความตึงเครียดอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ที่อิหร่านก็ขู่จะตอบโต้อย่างรุนแรงนะคะ อาจารย์ประเมินว่าอิหร่านเขามี อาวุธอะไรอยู่ในมือบ้าง มีไพ่อะไรอยู่ในมือที่จะสามารถนำมาตอบโต้กับอเมริกาได้ค่ะ มันน่ากลัวขนาดว่าเขาอาจจะใช้ขีปนาวุธหรือว่านิวเคลียร์ที่ไปอยู่ในมือหรือเปล่า เป็นตัวที่เป็นอาวุธร้ายแรงที่เป็นตัวประกันอยู่ในมือค่ะ
คืออิหร่านเนี่ยนะฮะประการแรกเลยสิ่งที่เรา เห็นการแสดงออกจาก นักการเมืองระดับอาวุโสของประเทศอิหร่านล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คือว่า ถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาใช้กำลังเข้ามาบุกโจมตีอิหร่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายโรงงานนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะทางอิหร่านก็จะเร่งพัฒนา อาวุธนิวเคลียร์ นะคือหมายความว่า ตอนนี้เนี่ยอิหร่านยังไม่ได้มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครอง นะแต่ว่าอิหร่านเนี่ยมีศักยภาพ ที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในเวลาที่รวดเร็ว นะแล้วผมคิดว่ามันก็สอดคล้องกับรายงานของ ไอ เอ อี เอ นะสอดคล้องกับ ข้อมูลของหน่วยข่าวกรองสหรัฐอเมริกาที่ออกมาบอก ก่อนหน้านี้บอกว่าอิหร่านเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย สามารถที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้แล้วนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวก็คือว่าถ้าหากว่ามันมีการการโจมตีจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยอิหร่านก็จะเร่งพัฒนา
ค่ะ
อาวุธนิวเคลียร์นะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะครับอันนี้เป็นจริงๆแล้วผมคิดว่า นิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยเป็นเป็น deterrence อันหนึ่ง นะเป็นเป็นอำนาจ
เอาไว้เพื่อป้องกันตัว
การป้องปราม เป็นอำนาจของการป้องปรามเพื่อที่จะข่มขู่ศัตรูภายนอกไม่ให้ทำอะไรกับอิหร่าน
ค่ะ
นะครับ ประการที่สองเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะอิหร่านเองเนี่ยนะมีพันธมิตรที่สำคัญ นะถึงแม้ว่าตอนหลังเนี่ยจะอ่อนแอลงเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้สิ้นเขี้ยวเล็บลงไปเสียทีเดียว นะครับอิหร่านควบคุมพื้นที่สำคัญสำคัญในภูมิภาคตะวันออกกลางอิหร่าน มีอิทธิพลเหนือช่องแคบเฮอร์มุช นะฮะเป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮูซี่ที่ ปฏิบัติการอยู่ในทะเลแดงซึ่งเป็นเส้นทางการค้าสำคัญของภูมิภาคตะวันออกกลาง แล้วก็จริงๆแล้วความขัดแย้งความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ย มันไม่ใช่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นครั้งแรกนะมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลายครั้งละ นะฮะแล้วทุกครั้งที่ สหรัฐอเมริกาออกมาข่มขู่อย่างเนี้ยหรือ มีแนวโน้มว่าจะโจมตีอิหร่าน นะอิหร่านก็จะออกมาว่าเครื่องมือของตัวเองอย่างหนึ่งก็คือการปิดช่องแคบเฮอร์มุช นะฮะซึ่งจะสร้างสถานการณ์ปั่นป่วน ไม่เฉพาะแต่เรื่องความมั่นคงแต่ เรื่องของเศรษฐกิจโลกด้วย นะครับ อิหร่านเองมีพันธมิตรเป็นขบวนการติดอาวุธหลายกลุ่มด้วยกัน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอิหร่านคือศูนย์กลางของโลกชีอะห์ อิสลามแบบชีอะห์แล้วในตะวันออกกลางเนี่ยอิสลามแบบชีอะห์ก็มีอยู่ปรากฏอยู่ในเกือบทุกประเทศ นะครับในกลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียในบาห์เรนเนี่ยชีอะห์เป็นประชากรคนส่วนใหญ่ ด้วยซ้ำไปของประเทศ นะฮะมีอยู่ในหลายๆประเทศด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อิหร่านก็คงจะเลือกที่จะใช้วิธีการในการในการสร้างกลุ่มพันธมิตรของตัวเองในภูมิภาคเพื่อที่จะทำลายผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอล นะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า อิหร่านก็คงจะตอบโต้ อย่าง ถึงที่สุดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มประเทศพันธมิตรที่เป็น ที่เป็นที่เป็นประเทศภายใต้ การ ภายใต้เครือข่ายของสหรัฐอเมริกา นะกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอิหร่านเองเนี่ยนะฮะผมเองไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านการทหารนะแต่ว่าก็มองว่าอิหร่านเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะตอบโต้สหรัฐอเมริกาและก็อิสราเอลในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ